อันนี้เป็นสถาปัตยกรรมของ ประเทศลาวนะครับทุกคนที่วัดมหาราม สวยงามมากทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนต่อไปนะคะ เราก็จะไปสถานที่ต่อไปแล้วนะคะ เราก็สาย สายเข้าวัดทำบุญ เราก็จะไป ทำบุญที่วัดอะไรคะ
วัดอะไรนะเดี๋ยวดูกันนะวัด วัดสินชัยนะทุกคนวัดสินชัยยารามเป็นวัดที่มีชื่อเสียงหรือว่าไม่เป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งหนึ่งอ่ะของเมืองเฟืองนะทุกคนที่ใครมาก็จะไปที่นี่อ่ะเดี๋ยวเราก็จะ
อืม ก็ต้องแวะนะคะ
ใช่ก่อนที่เราจะเข้าไป วังเวียงเลียงนั่นเองเดี๋ยวมีโอกาสหน้าเราจะกลับมาใหม่
วังเวียง เดี๋ยวตอนเย็นเรา น่าจะถึงวังเวียงตอน
ประมาณ
เย็นๆเนาะเข้าที่พักแล้วก็ไป
ใช่
เล่นบารากูเหรอ
ใช่ไปเล่นบอลลูน
เออ ก็
วันนี้คลิปวันนี้ก็จะไปเล่นบอลลูนแค่นั้น
ใช่
พรุ่งนี้จะพาไปเล่นซิปไลน์ไปสะพานฟ้าไปขึ้นผาน้ำใส
ก็มารอดูกันนะคะ ภูเขา ตอนนี้ถึงสะพานนะทุกคนมันแคบมาก
จะบอกว่าสะพานก็น่ากลัวอยู่นะทุกคนนี่คือทางที่เราจะไปวัด วัดชัยรามนะอยู่ในเมืองเฟืองนะ
เหมือนสะพาน ไม้ปะ
ไม่ได้ห่วงอะไรนะทุกคนห่วงสเกิร์ตกลัวสเกิร์ตแตกรถมันเตี้ย แล้วหลุมมันหลุมมันหลุมมันอะไรมาก
อืม น่ากลัว ตกลงนี่ มาได้ ระวังนะหลุมใหญ่มาก อ้อ ไปเลยที่ละขั้นเด้อสะพานนี้เป็นบ่อาจ
เนี่ยแต่ทีละขั้นบนสามขั้นเดียวเป็นสะพานหน่อย แต่ชอบชอบวัฒนธรรมเขาแบบ มันดูน่ารักอ่ะ <laughs> ดูน่ารักดี แต่บ้านเราท่านไม่ได้พัฒนาแต่ก็ว่าดีอยู่ ดีดีมันดูอบอุ่น ไปทุกคนเดินทางกันต่อครับผม
สวยมากเลย ริมฝั่ง ลาว
กิโลเป็ดกิโล คนไทยในต่างแดน
ผู้ประสบภัย
ผู้ประสบภัย
ในต่างแดนโอ้โห
แต่วันนี้บรรยากาศดีนะทุกคนเพราะว่าฝนไม่ตกแดดออกน่าเที่ยว ดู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 
ดู
ดู
อู้สวยสวย ภูเขาลูกแม่กับลูก
เป็นทางที่โดดดี คนดู สวยมากเลยนะครับนี่คือเส้นทางที่เราจะไป วัดนั่นนี่ใกล้จะถึงวัดแล้ว อีกประมาณกิโลครึ่ง แต่แบบภูเขาสวยเวอร์ กำลังมาหัดเรียนรู้ภาษาลาวอยู่ ราคาน้ำมันวันนี้ โอ้ขี่เข้ามาใกล้มากเลย คือแบบ สวยอะ สวยเวอร์ โอ้ย หอมกลิ่นข้าวเลย ต้นกาต้น มามามา เดินทางกันต่อครับ ครับทุกคนตอนนี้ก็มาถึงวัดแล้วนะครับ วัด สินไชยารามนะครับผม ทางมาง่ายๆไม่ไม่ไม่ยากนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปในวัดกันเรากำลังจอดรถแล้ว โอ้เดี๋ยวดูบรรยากาศนักท่องเที่ยวเต็มเลยทุกคนเดี๋ยวเดินทางเข้าไปในกันต่อครับผม นี่เป็นทางเข้าหน้าวัดด้านในนะครับผม วันที่เรามาวันนี้มันเป็นวันอาสาหะประชาก็เพิ่งเข้าวันสาทุกคนเขาแรงแสเทีย ดูสาวลาวทุกคนดูสาวลาวสาวลาวสาวลาวผู้งาม อันนี้เราซื้อเครื่องไปบูชา หกสิบพันกีบ หกหมื่นบาท โอ้ยหกหมื่นกีบ หกสิบพันกีบหกหมื่นกีบแล้วเข้าไปดูข้างในกันนะครับผม ครับจะบอก ทุกคนครับจะบอกว่าข้างในบรรยากาศสวยมาก สวยเป็นแบบเป็นวัดโบราณเก่าแก่แล้วบอกอยากให้ทุกคนดูวิวด้านหลัง ดูนะดูนะดูดูดูวิวข้างหลังแบบ ภูเขาล้อมรอบแบบ สวยอะ สวยจริงทุกคน ไหน เออเป็นรูปเป็นรูปสวยเนาะ ดกมาก อยากเดินเข้าไปสักการะด้านในนะครับ เป็นวันพระทุกคนคนมาเที่ยวเยอะมาก เราดูวิวด้านหลังสวยมาก คนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมาก จุดไหว้แต่ละจุด เยอะมากครับทุกคน ตอนนี้เราเข้ามาถึงบริเวณด้านในแล้วนะครับผมจะบอกว่า สวยงามมากทุกคน กับวิวบรรยากาศ เราไปทำบุญสักการะกันครับ อันนี้เป็นสถาปัตยกรรมของ ประเทศลาวนะครับทุกคนที่วัดวาอาราม สวยงามมากทุกคน นี่คืออีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของที่นี่นะครับผม เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ นับพันองค์นะครับ ประดิษฐานณที่ที่นี่ทุกคนดู สวยไหมสวยเวอร์ ตะการหูตะการตามากทุกคน เป็นยังไงบ้างวัดนี้สวยไหม สวยเนาะพระพุทธรูปเยอะมากทุกคน อืมสงบเงียบเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นจุดเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของเมืองเฟืองแล้วทุกคนนอกจากไปนอนที่แพเมืองเฟืองแล้วใช่ไหมก็มาที่วัดศรีละเพราะว่า ทุกคนที่จะไปวังเวียงเรืออะไรเนี่ยที่มาวังเวียงเมืองเฟืองมาเมืองเฟืองก็ต้องมาเที่ยวที่วัดนี้เป็นวัด ที่นักท่องเที่ยวเยอะมากทุกคนเป็นแหล่งท่องเที่ยวของคนนะครับผม ทุกคนครับอยากให้ดูวิวข้างหลัง สวยงามมากดู สวยจริง จริงและนี่ก็เสร็จจากเมืองเฟืองแล้วทุกคนเดี๋ยวเราก็เดินทางกันต่อไปที่วังเวียงกันนะครับผม เดี๋ยวเดินทางกันต่อครับผม
ครับผมถ้าใครไปที่เมืองเฟืองนะครับผมวัดสินไชยารามนะครับผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวนะครับผมที่ทุกคนห้ามพลาดเลยครับผมโดยตัววัดสินไชยารามนะครับผมห่างจากแพเมืองเฟืองอยู่ราวประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับผมตั้มก็จะเดินทางไปที่วังเวียงนะครับผมเดี๋ยวรอไปชม อี พี ต่อไปนั่นเองครับว่าเราจะไปเล่นกิจกรรมอะไรที่วังเวียงกันนั่นเองนะครับผม ก่อนไปที่วังเวียงครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเก็บภาพบรรยากาศสวยๆนะครับผมถ่ายกับรถนะครับว่าครั้งหนึ่งเราเคยขับรถมาเที่ยวที่เมืองเฟืองสปป.ลาวนั่นเองนะครับ
ฝนตกหนักเลยทุกคนไม่เป็นใจไม่สามารถไปเที่ยวไหนได้เลยน่าจะได้อยู่ห้องจริงๆทุกคน